ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหม หรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่ห้างสายใต้ใหม่ครับนี่เวลาเที่ยงห้าสิบสี่นะครับตามมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ คนกลับหมดแล้วนะครับ อ๋อยังไม่หมดนะเริ่มเริ่มหมดครับผม เอ้าโอ้โหเฮงเฮงเฮงพี่หล่อไหม
วันนี้หล่อมากเลยอ่ะ
เฮงเฮงพี่เฮงเฮงครับผมนนท์สวัสดีครับ เฮียสวัสดีครับเฮียเฮงเฮงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเพิ่งมาครับเฮียเฮงเฮงครับผมครับ สวัสดีครับเฮงเฮงครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สาธิตที่เมื่อวานคุยกับพี่ไว้ไม่รู้ว่าได้อันไหนได้บ้างพี่จัดเอาเลยแล้วกัน
ครับ เอาตั๋วมาใส่ในตู้นะครับเดี๋ยวสักพักเราจับรางวัลแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เอาตั๋วมาใส่นะครับรีบนำมาใส่นะครับ
มาสายเหมือนเดิมพี่
เหมือนเดิมครับผม
เมื่อวานกลับจากพันทิพย์กี่โมงครับพี่
เท่าไหร่วะ เดทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าอยู่ปิดห้าง
เกือบสองทุ่มครับผม
อยู่ปิดห้าง
ต้นนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ที่ผมโทรหาพี่เมื่อกี้นะครับ เหรียญลงเกม
อ๋อได้ได้พี่ลองดูครับผม ไหนมาเอามันเอามาดูหน่อยครับพี่ครับ
อ่ะอันนี้แยกไปก่อนพี่อันนี้ของเที่ยวของผม
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปนกัน
อ๋อนี่เนาะชุดนี้
ชอบองค์ไหนเลือกเลยพี่
ได้ได้ได้ครับ
อาจจะมีเพิ่มเติมมาหน่อย มานี่ล้วนๆวัดนกวัดนก
อย่างพวกพนกครับ สวัสดีพี่พี่โรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับจ้า วัดนก อันนี้สองห้าหมกเจ๊กผมสักสามพันนะจ๊ะ
คู่นี้ห้าพันแล้วกันนะผม
ได้ครับมาแบ่งแล้วล้วนพี่
นี่ครับพ่อโบยหยดน้ำ
อันนี้สามพันห้าเลยพี่
นี่สามพันได้ไหมครับ
ได้พี่ไปพี่ไปกันเรื่อยๆ ขอที่พี่มีมุมเลย
ไอพิมพ์พิมพ์นี้ผมจะไม่ได้ซื้อนะ
ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
และพ่อน้อยครับ
พ่อน้อยอันนี้เอาห้าพันแปดได้พี่
อ๋อมันโบโบข้างจมูกอะดิ
ครับต่ออย่างเดียวพี่ตัวเลขเท่านั้น
อืม โบข้างจมูกก็ขายไม่ง่าย
ครับ
อย่างนี้ครับพ่อแพร
พ่อแพรถ้ายันยันชัดๆหน่อยผมขอพันสามแล้วกันพี่
อันนี้วันจันทร์นะ
ครับ
อันนี้ไม่ต่อพันสามครับผม และวันเสาร์ครับ
อันไหนพี่วันเสาร์อันนี้พันหนึ่งนั่นพี่
อ่ะไม่ต่อหนึ่งพัน ถุงมันเล็กมาใส่ยากนะ
ใช่พี่ผมมีถุงเล็กเลย <laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม พ่อคำครับผม
เพราะสามพันแปดได้ไหมพี่
อ่ะพันแปดครับผม อันนี้ครับ
พี่บวกเลขทันไหมเนี่ย
บางนาใน
เดี๋ยวผมบวกให้
อ่าบวกไปเลยก็ได้ครับผม
บวกบวกไปก่อนพี่ไหนๆมันปิดไปได้เยอะแล้ว
ครับครับ
มาแบ่งล้วนๆพี่ อันนี้หนึ่ง พัน พันสาม อันนี้เท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้
สามพัน
สามพัน คู่นี้ห้าพัน
ห้าพันครับผม
โอเคบางบางนาในเมื่อกี้ใช่พี่
บางนาในเท่าไหร่ครับ
บางนาในเอาพันห้าพี่
และไอ้ปลาเลไลครับ
ขอห้าพันห้าเลยพี่
ไม่ได้ผิว
ต่ออย่างเดียวเลยพี่
อ่าครับได้เวลาแล้วนะครับเราจับรางวัลนะครับ
มาแบ่งครับ
อันนี้สี่พันได้ไหมครับ
ไปพี่ได้ครับ
เนาะ
จัดไปครับ
เริ่มเลยนะครับ
บวกบวกสี่พัน
เอาไปลงทุนห้องอาบน้ำแมวพี่
อ๋อทำทำคลินิกเหรอ
ทำโรงแรมแมวใช่จะทำโรงแรมแมวพี่แล้วก็จะเพิ่มเติมเป็นแบบว่าอาบน้ำแมวไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไอ้นี่พันสองได้ไหมครับ
ไปพี่ได้ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
เนี่ยพระอีครับ เท่าไหร่
อันนี้พ่ออีขอพันทั่วแล้วพี่
โอเคครับ
ได้ครับ
อันนี้สามร้อยนะที่เคยซื้อครับผมเนี่ย
อันนี้เหรอพี่
ได้ไหม
อันนี้นี่ผมไม่เคยซื้อกับพี่แต่ว่าถ้าพี่จะสามร้อยผมให้
ไม่ไม่ผมเคยซื้อที่ที่ผมเคยเดินซื้อสามสามร้อยใช่ใช่
อ๋อได้สามร้อยได้พี่ได้ได้
ได้ครับ
สบาย
อันนี้แท้ไม่รู้ที่ดิครับพวกนี้
ไม่รู้ที่พี่ ได้มาพร้อมกรอบ
อืมอันนี้ได้ขายยาก แท้ไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัดนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ขอสองพันห้าเลยพี่พร้อมกรอบไปเลย
หอมกรอบเลยถ้าไม่เอากรอบอ่ะ
แล้วกรอบเอากรอบไปทำอะไร <laughs> ลองดูพี่ลองดู
หมายเลขต่อไปนะครับ
หานี่ยากนิดหนึ่ง
แท้ดูง่ายแต่มันไม่รู้ที่อ่ะสองพันได้ไหมครับ
ได้พี่ไปครับ
ร้านโต้งนะครับ
อันนี้แท้ครับ ตัว
เล่นที่ไหนพี่อย่างนี้
พวกนี้ พ่อแดงเหรอครับผม
พ่อแดงหมดเลย
ใช่อันเนี้ย อ๋ออันนี้มันมีรอยไอ้นี่แล้วมัน มันจะมีฝั่งไอ้นั่นแล้วมันหลุด
หนึ่งศูนย์หกครับ
ได้ครับ แยกไว้ได้เลยครับ
ร้านโต้งครับน้องคนสวยมาแล้ว
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
นี้พันได้ไหมพี่
ห้าพันหนึ่งครับผมก็มีมีเท่านี้ครับผมเนาะ
หมายเลขต่อไปนะครับ
ได้พี่ได้ครับ
เป็นยอดเท่าไหร่สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งหกร้อย
สองหนึ่งหกร้อย ครับผมเดี๋ยวผมสแกนแล้วกันนะ
ได้สแกนได้ครับอันนี้เก็บก่อน
ได้ครับ องค์พ่อน้อยพี่พี่ไม่เอาใช่ไหมพ่อน้อย
ใคร ใครคงมันมันไข่สภาพนี้มันไข่ยากอ่ะมันโดนจมูก
พี่ได้เท่าไหร่องค์นี้ ผมเน้นเน้นปล่อยพี่
หมายเลขต่อไปนะครับ
สามพันได้ไหม เราซื้อบางทีเราซื้อมานั่นนะนะ
ไปพี่สามพันได้
หนึ่งสอง
ได้พี่
อ่าเป็นเป็น
หกคุณเจี๊ยบครับ
เป็นสองหมื่นสี่
สองสี่หกร้อย
หนึ่งสองหกครับ
มานพครับพี่
เพราะเพราะสแกนมันจะตรงไอ้นี่อยู่แล้วนะ
ได้ครับ
โอเคโอเคครับผม
ขอบคุณครับพี่อาทิตย์เฮงๆรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮงๆครับเฮงๆสุขภาพแข็งแรงครับผมเฮงๆครับผมสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้ไปได้แล้วกัน
ได้ครับผมครับ
ตั้มเลี่ยนพระครับ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งตั้มเลี่ยนพระครับ
ผมเป็นพระบ้านครับพี่ ให้พี่คัดเอาเลย
อ๋อครับพี่ได้ได้อันนี้ที่พี่คุยไว้นะ
อันนี้อันนี้พี่ ใช่ครับ
เอาสองพันห้าร้อยนะพี่นะ
ครับได้ครับพี่
ผิวมันนั่นนั่น
ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้มีตัวเก๊ด้วยนะพี่รู้ใช่ไหม มีเก๊ด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
แต่แต่นี้แท้
แต่ว่ามันเป็นพระเก็บพี่
อันนี้แท้แท้พี่แต่ว่ามีเก๊ด้วยอันนี้สองพันห้าร้อยครับผม
ก็เลยไหนๆก็มาแล้วก็เลยเอาที่บ้านมาให้พี่คัดเลยว่าเผื่อเผื่อมันมีอันไหนอันไหนที่พี่พี่เอา
อ่า ได้ นี่ดีทีวีเลยนะ
หมายเลขต่อไปนะครับ
กล่องนานแล้วพี่
<laughs> กล้องนานแล้ว
ใช่ใช่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เผื่อ
ดูแล้วไม่มีเลยพี่จ๋า แต่ว่าไม่มีไม่ได้ อันนี้ซื้อสามพันพี่
หนึ่งสามสองสี่
สามพันบาทเพราะแป้น
ได้ครับ
หนึ่งสามสองสี่
อันนี้ทองแดงจะแพงกว่าแปลกครับพี่
ต่อไปเป็น
ครับ
คืออย่างเงี้ยถ้ามันย่อยๆมันขายได้ไหมล่ะพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ คู่คู่นี้สักพันหนึ่งเดี๋ยวน่าลองดูก่อนพี่
ได้ถ้าพี่ถ้าถ้าพี่รับผมปล่อยหมดเลยพี่
นี่นี่นี่อย่างเงี้ยสักพันหนึ่งคู่นี้พี่
ครับได้ครับ
แต่ถ้าอันเนี้ยบล็อกเนี้ยขายไม่ได้เลยไอ้แบบเนี้ยอย่างเงี้ย ซื้อพอซื้อได้ขายได้หลักร้อยนั่นหน่อย
ได้ครับพี่
นี่เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีแยก แยกตรงกลาง
ไม่เหมือนกันเหรอพี่
ไม่เหมือนกันเนี่ยพี่ตรงเนี้ย
ผมเคยส่องอยู่พี่เหมือน
นี่ตรงเนี้ย
ใช่ครับ
อันเนี้ยองค์เนี้ยจะมีดาวกระจายคล้ายๆดาวกระจายตรงนี้ตรงนี้ไม่มีพี่อย่างเงี้ย
ครับ
ตรงนี้มี
ครับ
ครับผมมันจะแยกตรงนี้ กิ่งอะไรไว้
เหมือนมีคนเคยบอกว่าเป็น ของวัดสุทัศน์หรือเปล่าไม่แน่ใจพี่
อืมบางทีใหม่ๆเราก็ไม่แน่ใจพี่แต่เห็นดูแล้วมัน สินสร้างสวยดิ
ผมเคยเอาติดไป พันทิปครั้งหนึ่งองค์เนี้ยเขาบอกว่าวัดสุทัศน์แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่รู้มันใช่หรือเปล่าอย่างนี้แพงไหมพี่พันได้ไหมพี่
ได้พี่
นะ
ได้
ไม่รู้นะพี่นะอันนี้กรอบอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะชุบ
ครับผมชุบครับพี่
เอาเอาเอาอันนี้ไว้เอาไว้จะพาพี่เอากรอบไปดีกว่า
ครับผม
ก็มี หนึ่งพัน เจ็ดพันห้าถูกไหมพี่ทีแรกมันหกพันห้าใช่ปะสองพันห้า
ใช่ใช่ใช่พี่
สองพันห้ากะ นี่ครับห้าพันห้าหกพันห้าเจ็ดพันห้าครับพี่ครับผม
ใช่ครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดพันห้า
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง สี่
อ่ะคลิปนี้ลงได้ปกตินะพี่นะแต่ไม่เห็นไม่เห็นหน้ามั้ง
ได้ครับ ได้ครับเห็นหน้าก็ไม่เป็นไรพี่โอเคครับ
อ๋อครับผมครับพี่
ขอบคุณครับพี่
ขาเพ่งเฮงสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
ครับพี่ครับ ครับ ผมจะซื้อได้ผมจะซื้อได้หลักร้อยพี่ไม่ไม่แพง เนี่ย
อ๋อได้ได้ได้
คือถ้าถ้าถ้ากู้เนี้ยพันห้าได้ไหมพี่ลองดูนะไม่เป็นไรพี่ได้นะพันห้าครับผมครับ ขาพี่ครับผม ขาเพลงเฮงครับพี่เฮงเฮงครับผมไปครับ
ขอบคุณมากครับผม
ได้เฮงเฮงครับพี่ครับผม
เองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้กับพัดพอไหวไหม
ฮะ อันนี้พอเกิด เท่าไหร่พี่คู่นี้ครับผม
ก็อีกสักพันสองได้ไหมอาจารย์
อะไรพอเกิดอะพี่
เปิดสักแปดร้อยแล้วก็อย่าง
พันสองกับแปดร้อยอันนี้เป็นพิมพ์บางเลยนะ คู่นี้พันแปดแล้วกันพี่ลองดูสวัสดีครับมานี่ด้วยไง
มาว่าพี่ทิศมานี่แหละ
เหรอ
เออมาเลย
ขยับสักสองร้อยได้ไหมอาจารย์
เรียกว่าเขียนพี่
ก็พันสองกับแปดร้อยมันก็สองพันนะต่อต่อพันแปดพี่
โอเคครับโอเค
พี่ซื้อได้เท่าไหร่นี่พี่
สองพันห้าครับพี่
สองเจ็ด แล้วพ่อเขียนเอาไหม
ไม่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 มีมุมเลยพี่
สภาพนี้เอาไหมพี่ นี่บ้านบ้านผมเองแหละ
โอ้โห วันนี้ไม่มีมุมเลยพี่สภาพนี้ ถูกไหมพี่พี่บอกมาพันสองครับอันนี้แปดร้อยสองพัน
สองแปดก็ได้จ้ะ
ก็ มันมันพิมพ์บางด้วยแล้วก็ตรงนี้มันในนี่หน่อย ลองดูนะพี่มีกำไรเปล่า
มีพอนิดหน่อยยัง พันแปดโอเคครับ
ฮะ
ได้ได้ได้
ได้นะพันแปด
ฝึกฝึกฝึกเพิ่งฝึกเล่นดู
อย่างเงี้ยถูกต้องแล้วพี่
ก็ผมดูของอาจารย์
ดูผมใช่ไหมพี่ เมื่อก่อนนี่เดินซื้อองค์สามร้อยพี่ตอนหลังนี่ขยับขึ้นขึ้นมากันหมด
ฝึกฝึกเล่น
ฝึกเล่น
ใช่
อย่างเงี้ยถูกต้องแล้วพี่
ก็ผมดูคลิปอาจารย์
ครับและพยายามดูนะพี่อย่าให้มันเป็นรอยรอยกระดาษทรายนะ ครับผม
วันนี้ได้กำไรสองร้อยแล้ว
อ๋อได้กำไรสองร้อยครับผมครับพี่ เฮงๆครับพี่
สองพันเจ็ดไหมพี่
ฮะ
สองพันเจ็ดได้ไหม
สองพันเจ็ด
ได้ไหม
อ๋อนี่ตัวนี้ อ่าพี่สองพันเจ็ดนะ นะครับพี่
ไม่มีทอนเลย
มีไหม
ไม่มีทอน
อ่านี่ก็ได้มั้งพี่เดี๋ยวพอมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด อ่าครับพี่โทษนะครับ นี่ครับ
ครับพี่
เฮงๆครับผมครับครับเฮงๆครับสวัสดีครับ
วันนี้น่าจะย่อยครับพี่มีน่าจะทางพี่อันนี้ คุณดุลเล่นไหมพี่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สิบสองได้ไหมพี่
โอ้โหมันโดนไอ้ตรงหน้าเนื้อมันในนี่พอดีอ่ะเนื้อมันเทไปในนี่พอดี
ลองดูพี่ไม่เป็นไรครับ
มามายืนดู
เจ๋งเลย
อันนี้ไม่สวยแล้วมันขายยากพี่อ้วนสวัสดีครับเฮงๆครับพี่
ซื้อตามนั่นก็ได้พี่ไม่เป็นไรเอาที่พี่นั่นก็ได้ครับ
พี่ไปก่อนครับพี่
เฮงๆครับพี่ขอบคุณมากผมครับครับสวัสดีครับ
แซวเลยไม่ได้พิมพ์เลยอะไรวะ เออก็เขาก็ได้จบอะไรนะ
อ๋อ
ปู่ทวด
ปู่ทวด
เลยไม่ได้พิมพ์เลย
อันนี้เจ็ดร้อยได้ไหม
อ่ะพี่
นะ
เอาไปถั่วกันพวกนั้นแล้วกัน
โอ้โห
เจ็ด
เจ็ดร้อย
ไอ้ที่ผมโทรหาคือของเขาไม่ของผม พี่ดีครับ
โอเคครับผมครับ
แต่ถ้ามีเดี๋ยวน้อง
ได้ครับผมครับ
มาถั่วให้ครับพี่แต่นะ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มันก็มันก็ยังไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่น
สักสักอาทิตย์ ค่อยเข้าไปยืนแอบดูตรงนี้ก่อน
ที่นั่งเอาไว้ที่ไหล
อะไรพี่
ปิดตา
อ๋อปิดตาองค์นั้นนะนะอันนั้นผมบอกว่าอะไรนะ
สองห้าใครอ่ะ
สองพันห้า
พอดีเจ้าคอไม่สะดวกผมก็เลยเอามาให้เฮีย ก็
สองพันห้าร้อย ห้าอันนั้นอันนั้นสองพันเลยนะ
ครับครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ไม่ดีหรอก แต่เนี้ยได้มีแยกไว้ไง
อ่า ครับ
อันนี้ดีหมด
ตะกรุดเท่าไหร่พี่
ฮะ
ตะกรุดเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ แสนนึงได้ปะ
<laughs> แสนสาหัสเลยนะพี่นะ กี่พันพี่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เมื่อวานก็ซื้อมาดอกหนึ่งซื้อมาหกหกพันห้าน่ารักเหมือนกันเลย
พูดมันเลยเนี่ย
ใช่อยู่ไหนเว้ย ที่ซื้อเมื่อวานเนี่ย
เอี่ยมเบ้าเนี่ยอาทิตย์
ไม่ใช่พวกนี้ตีพ่อปานพี่ นี่ลายเดียวเลยพี่ลายเดียวเลย
อันนี้หายากกว่าดอกใหญ่กว่า หมื่นห้าไปสาธิต
ไม่เอายอมก่อนพี่
ฮะ
ต้องยอมต้องยอมก่อนจริงๆพี่
ดีๆ หมื่นหนึ่งไหมหมื่นหนึ่งไหม
แปดพัน
ฮะ
แอร์ไปดีครับแปดแปดพัน
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่หมื่นหนึ่งเดี๋ยวพาพาลงไปเอานี่ ซื้อไปเถอะ ขายได้เกิน
ฮะ
เราตอนแรกว่าจะไปให้พี่พี่นี่ดู พี่พี่อะไรวะ พี่มน ไม่ได้ไม่ได้ลงไปส่วนมากไปไปนั่งแต่ร้าน
นี่เดี๋ยวเข้าเข้านู่นนี่พี่
ไม่ได้เข้าเดี๋ยวจะไป
อ๋อไม่เข้าเหรอ
ไปซื้อโทรศัพท์
เฮ้ยแปดสิบพี่ ไปน้องเหอะ
เออเอาไปเอาไปเอาไป
จริงๆนี่ซื้อดอกนั้นซื้อหกหกพันห้าพี่
ไป โอ้ดอกนี้ไม่สวยอันนี้มันกว่าเยอะอันนี้ขายได้หลายหมื่น
มันอันนี้อันนี้ก็มันไม่ได้หรอกขายหมื่นกว่าพี่
เพราะว่า เห็นสมาชิกเยอะไง เพราะว่าเสียเสียเบิร์ดกินเยอะด้วย เสียเบิร์ดกินเยอะเข้าใจอยู่ใครใช้เงินเยอะสุด
ใช้เงินเยอะสุด
ใครใช้ใครใช้เงินเยอะสุดเสียเบิร์ด
เฮียเบิร์ดใช้เงินเก่งมีกำลังมีกิ๊กด้วยพี่เอ้ยมีแฟนกำลังมีแฟน
เรียบร้อย
เจ็ดแปดพี่แปดแปดพันขอบคุณมากครับพี่ต้น
มีเท่าไหร่ก็หมด อย่างเสีย อย่างเฮียเบิร์ดนี่มีเท่าไหร่ก็หมด นี่มันเป็นพระแบบ เยอะนั้นมีอีกหลายหลายฝูงอะแต่ว่าอยู่ที่รถน้องอีกคนหนึ่ง
ครับพี่ หน้าแว่นหรือหน้านางเนี่ยหน้านาง
ได้เท่าไหร่ ยังมีอีกเยอะนะ
อืมเยอะเหรอ
ใช่
หน้านางสภาพนี้ผมซื้อพันหนึ่งพี่ นี่พออิน
แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ที่รถน้อง
ไม่เป็นไรให้พี่ไว้ขายมั่งไม่เป็นไร พอโด พระน่าซื้อนั่นแหละแต่มันบางทีพระมันมันย่อยนะพี่นะไอ้นี่พันได้ไหม
ไหน
เนี่ย
เอาไปเดี๋ยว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 
หน้านางอะพี่ นี่อาจารย์ชอบเราไม่รู้ราคา ไอ้นี่พันได้ไหมพี่ เนี่ยหนึ่งพันได้ไหมพี่
เอาไปเลยไปเลย
นะ
เอาไปเลย
ง่ายมากหนึ่งพัน อันนี้สองพันพี่ไอ้นี่นะวัดทองสองพัน
รวมเลยรวมเลย
หลวงปู่สุภานี่พี่เอาอะไร
เอาแบบง่ายๆนะไม่รู้เลยนะ แต่เราว่าน่าจะขายเกินห้าพันอะ
ไม่น่าเกินพี่
เอาสามพัน
สามพันอ่าซื้อสามพัน
เออ เออ
สามพัน ห้าพันหกพันเจ็ดพัน แปดพัน
อ่า
เอาให้ครบหมื่นเนี่ยมีอะไรไหมพี่
หยิบไปเลย ครบหมื่น
อันนี้แล้วกันหมื่นหนึ่งนี่ด้วย
เอาไปเอาไปเอาไป
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นงาใช่ใช่ซื้อซื้อนั่นนั่นไปถั่วไปพี่
งา
เรียบร้อยพี่ครับ
เนี่ยผมกำลังขายของอยู่เนี่ย
โอเคพี่ต้น
โอเคนะเฮงๆนะ
เฮงๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ โอเคนะครับนี่ก็บ่ายสามโมงยี่สิบแล้วนะครับก็ต้องขอตัวกลับก่อนครับก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ